โอ้ วันนี้ออกรุ่นนี้คุณร้องเพลงคุณไม่ผิดเลย
มันมีเนื้อ
มันมีเนื้อครับ ถ้าไม่มีเนื้อเป็นไงครับ
ผิดน่าจะผิด น่าจะผิดแต่เพลงแรกแล้ว
อ่าขอบคุณนะครับกำลังใจมีมากมายเลย ขอบคุณป้ายไฟทุกป้ายด้วย เออ
ดีใจ
ขอเสียงขอเสียงรอบนึงขอเสียงชั้นล่างหน่อย ชั้นบนชั้นบนชั้นบน อ่า สี่เพลงรวดเลย
ไปฟังเพลงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ทั้งทั้งชีวิตก็มีอยู่สองเพลงนะครับ
ตอนนี้พ่อมดไปกี่วิวแล้วครับ
น่าจะประมาณสักหกแสนนะครับ
โอ้โห ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็ตามไปที่บางปะอินวัดบ้านฟากเลยครับ
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวส่งให้น้องบิ๊กเลยเพราะว่ามีหลายคนครับขอบคุณครับ
อ่า เสียงปรบมือกับน้องเอสหน่อยครับ ผมว่าเป็นนายกเลยอ่ะ เจ็บตัวสบายๆครับ เอสอาน้องบิ๊กครับรางวัลด้วย อ่ะ สนุกสนานกันยาวๆไปเลยนะครับ ก่อนที่จะพบกับนักร้องอีกหลายท่าน นักร้องท่านนี้ น่าจะรู้ว่าผมขึ้นมาทำไมอ่ะ บทเพลงแรกของนาง ระแวงรักตอนนี้ทำดนตรีใหม่นะครับ ไปเปิดฟังได้เลยทางช่อง YouTube ระแวงรัก แล้วเพลงที่สองที่ทุกคนเรียกร้อง เพลงระแวงผัว ระแวงไอจะตั้งชื่อระแวงผัวระแวงมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันไม่ค่อยสุภาพนะครับ ก็เลยตั้งเป็น แถแถแถอ่าเพลงดี คนแต่งดี ดนตรีดี แต่ฟังแล้วนิสัยผัวไม่ค่อยดีเลย แต่มันเป็นบทเพลงครับ มันเป็นมันเป็นคอนเทนต์บทเพลงตามคำขอ นะ ฟังแล้วด่าแต่ผัวอย่างเดียวเลยอ่ะ อ่ะไม่ต้องเสียเวลานะครับ พบกับเจ้าของเพลงแถแถแถก่อนจะมอบแถแถแถพบกับ